วันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม ไม่สงคาไม่สงคาเมื่อในเป็นวันขาวาในคะเนาะ วันเมื่อในขาวติโจแต่ก็เขากว่าเฮ็ดตั้งนิกุโสดีเก้งแสนในค่ะ จำเด็ดถึงเย้าผลซ้ำตกค่ะว่า ตึกอันแต่ก็ขวาคันอยู่ตะเลียวนั้นเป็นฝั่งลาวค่ะเนาะ อันในก็แต่เป็นอันตีตึกอันแต่ก็เขาหันมาไกลนั้นค่ะ หางดีเต้ค่ะก็เจ้าของมันเป็นก้นแขนค่ะเนาะ ต่อเร็วเฮาค่ะก็มาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วค่ะ เมื่อในเป็นวันเขาว่าในและกวนก็นำเต้ๆค่ะ เฮาไปชมวิวไหว้พระกันค่ะ อันในก็เป็นวิวแม่น้ำของนะคะเนาะ ข้าก็ได้ขึ้นเมื่อทำบุญไหว้พระก่อนนะคะเนาะ ไหว้เสไหว้พระยาวๆก็เฮามาด้วยวิวจอมกันค่ะ ในเป็นจุดชมวิวสามเมืองนะคะเนาะเมืองไทยเมืองลาวเมืองมานค่ะ วิวก็หมอกนายค่ะ อันในก็จะเป็นแค่ห้างค้าอันไทยในวันเมื่อในนะคะเนาะ ถ่ายแค่พังเล่าๆจอมแม่น้ำของเล่าๆเนี่ยค่ะ ตั้งซ้ายมือเป็นไทยเนี่ยค่ะเนาะในกลางเป็นมานค่ะตั้งฝั่งขวามือนี่ซ้ำเป็นลาวเนี่ยค่ะเนาะ บรรยากาศหน้าฝนก็มันจะเป็นจั่งใดคะ อันในก็ได้เป็นบรรยากาศร้านค้านะคะ มุมในถ่ายแค่พางหางลีเต้ๆค่ะ คาตีโจแต่ก็เขาขึ้นกว่าตั้งเหนือนั่นในค่ะเนาะ ตอนเหลียวขาวก็ตึกขึ้นกว่าตั้งเหนือนั่นค่ะ ตีในมันสูงและวิวมันก็ได้ห่างลีเต้ๆค่ะ ตอนเร็วในฮักคาก็ตึกเตต่อกว่าที่เก้งแสนนะคะ นั่นก็เป็นวิวจากแม่น้ำของในค่ะเนาะห่างลีเต้ค่ะ ตอนเร็วจำถึงเย้าค่ะ ถึงเย้าค่ะเว้งเก้งแสน วิวตีในก็ห่างลีเต้ๆค่ะ อันนี้เอาเป็นเต้นเขาหวานในขนอนเนี่ยห่างลีเต้ๆค่ะ เว่ไปเล่นเซถ่ายแค่พังค่ะ อันนี้เป็นแค่พังเก่าอันถ่ายไว้มือมามือก่อนนั้นในขนอ สืบกว่าแทงวัดผาเงาเก้งแสนเลยค่ะ ถึงยาวค่ะอันนี้เป็นโฮวัดกันค่ะเนาะหางลีเต้ๆค่ะ เมื่อในก้นนำเต้ๆค่ะ อันในก็เป็นเต้นจอมลูกวันนะคะ ไผเกิดวันไหลก็มาจุดตีในอ่างในค่ะเนาะ ปอกในมาอ่ำไหลถ่ายแค่พังในค่ะเนาะมีแต่แค่พังเก่าไว้ค่ะ ขึ้นมาไหว้พระในวัดวิหารกันค่ะ ตีในก็หางหลีได้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นนักกาตั้งเขาวัดในค่ะเนาะหางหลีได้ได้ค่ะ ปอกในก็เหมือนเก่าในค่ะเนาะมาอำไหลถ่ายแค่พังมีแต่แค่พังเก่าไว้ค่ะ มาต่อตีศาลากลางน้ำในค่ะ ปลาตัวใหญ่แล้วก็ปลานี่นำเต้ๆค่ะ ตีในคายามมาปั่นอาหารป่ามืออ่อนตั้งนั่นในค่ะเนาะ ไว้เสเฮ็ดตั้งหลีกูโสยาก็เฮาคาเตปอกเฮิรนกันยาวค่ะ สำหรับทริปการเฮ็ดตั้งหลีกูโสในวันมื้อในก็สุดเซ็งยาวค่ะไม่สงค่ะ